ครับวันนี้เราก็มาบุกเจ้ารถตู้นะครับ เป็นโตโยต้านะ โตโยต้าไฮเอสนะครับ หลังคาต่ำตู้ทึบตัวแรกเลย ก็ ก็ตอนนี้รอเจ้าของรถอยู่ จะเอากุญแจมาเปิด รถจอดไว้ประมาณสองสามปีแล้ว
ก็จัดเตรียมเครื่องมือนะครับ ก่อนเริ่มงานใช่ไหม
ใช่แจ
ก็ถือโอกาสตากแดดชุดแข่งเลยนะ เอนดูโรไหนก็รอแล้ว อยู่
ครับผมสภาพไม่ได้ใช้เฉย เราจะมาดูกันว่ามันจะใช้ได้ไหมครับผมสภาพวันนี้ก็โอเคอยู่นะครับ
อ่า โอเคนะ
ฟรีปั๊มโอเคใช่
ไอ้ตรงที่ว่าจะดูคือตัวไหน
ได้ ต้องดูสายพาน timing ครับ
ต้องเปิดใช่ไหม
ใช่ต้องเปิดอันตรายเพราะว่าถ้ารถเก่าๆเงี้ย สายพาน timing ส่วนใหญ่จะเสีย
อ่างั้นเตรียมอุปกรณ์
ใช่ถ้าขาดมันก็จะมีปัญหาในภายหลัง
โอเค ที่ว่า
แบตเตอรี่เป็นของ Panasonic นะครับ
ใหม่กิ๊กเลย
ใหม่มาก แต่ว่าต้องดูปีก่อนเดี๋ยวดูน้ำกันดูอะไรอีกทีหนึ่งเนี่ย
ฟิลโอเค
ใช่
อันนี้คือถอดดูเลยนะ
ดูสายพาน timing ครับ
สายพาน timing
ใช่ คือส่วนใหญ่แล้วมันมันก็ คือมันสายพานมันเป็นยางคราวนี้มันครอบเอียงองศาอยู่นานอ่ะพี่ปีสองปีมันไม่ได้ขยับเลยอ่ะพอเราพอเราเคลื่อนตัวปุ๊บมันมันแข็งไปแล้วไงเหมือนสายยางที่แข็งแล้วอ่ะ
อ่า มันจะขาด
มันชอบขาดใช่ ได้นะพี่ไปขี่ได้
นี่ก็
เขาไม้แก้วแต่ขับยากอยู่ใช่ไหม
จะจ้ำแบตจาก
ผมว่าสนุกกำลังสนุกนะ
ไทเกอร์มานะ เพราะว่าตัว
เราสาย
jump start เอาไม่อยู่ครับ
ได้พี่
เพราะรถจอดมาสองสามปีนะ ไฟไม่พอจริงๆ
เดี๋ยวต้องชาร์จแบตไว้ก่อน เดี๋ยวเผาหัวก่อน
รอก่อน
ไม่พอ ไม่พอแบตไม่พอ
รอก่อน รอก่อน ตอนแรกจัมแบตแล้วนะ
อืม
มันยังไม่ฟื้น เพราะว่าแบตมันนานมากเกินไป
ใช่
ก็ถอดของตัวออฟโรดมาใส่ครับ แบตลูกใหญ่สุดแล้วอันนี้
ใช่ มันขั้วมันจะไม่ถึงขั้วมันคนละฝั่งไง
เอาแล้ว เออ
แต่ว่าฝืนฝืนใส่ไป
ก็ต้องจัมสายเอาสายจัม
มันจะไม่เต็มอยู่ดี
ไม่เต็ม
ใช่มันมันไม่ค่อยดีอ่ะ แต่ว่ามันก็ต้องทำ
แบบนี้ไม่ดีนะ แต่ขั้วไม่ถึง
วันนี้นะครับ จากเอาแบตแบตเขามาชาร์จ แบตมันห้าปีแล้วไง
แบตห้าปี
ใช่ แต่สภาพยังดีก็เลยลองไปชาร์จดูก่อน ครึ่งชั่วโมงมันก็ขึ้นมาแปดโวลต์
อ่า
แต่มันก็ยังไม่พอหรอกนั่นแหละก็เลยวันนี้ก็เดี๋ยวมีภารกิจต่อ
อ่า ใช่ คืนนี้
เอาเดี๋ยวแบตไปเอาแบตไปนี่ก่อน
หาที่อู่เอง
เอาแบตไป renovate ก่อน
อ่าฮะ
อ่า ถ้ามันยังใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปก่อน ครับผม แล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่
ก็ภารกิจนี้ล้มเหลวนะครับ มาคืนชีพรถ ล้มเหลว เดี๋ยวถ่ายรูปคู่กับไอเสือหน่อย
เออ เออ